อันนี้คือเราเน้นทุกวันทุกปีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี ตอนแลงนะคะ
แต่รางวัลนะครับรางวัล
ตอนค่ำค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เงินสดตอนนี้ปลาตัวใหญ่ให้กับทีม
ตอนนี้ก็
แอ
ครอบครัวศรีวิไลเรานะคะเอา
นนะครับจากเจลุงนะครับจากมาดามลุงครับ
เครื่องดื่มนะคะมาสมทบ
ปลาคือหลายแถวสูง
3,000 บาทครับปลาตัว
กับ
ปลาเขาใหญ่3,000แล้วก็รางวัลที่สองอีก4,000เป็น8,000
ใหญ่ แม่
บาท
หมอลำค่ะวงหมอล
8,000 บาทปลา
ำเสียงวิหคนะคะเนื่องใน
แต่ว่าทีมแอนเนี่ย
ฉลองวันปีใหม่นะคะปี 2026 ค่ะ
ปลา อะไรนะ ปลาแปะซะ แปะซะแซ่บ
ก็คือพากันมาฉลองอยู่ทุ่งนาเลยค่ะบรรยากาศดีดีนะคะ
แห้งแต่มันมีอย่างเดียวที่แบบ มันถ้ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะแบบงัดกันได้
เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ
แกงไก่วัวอร่อยมาก
แล้วก็แจ
สื่อม่วนส้นมาหลายแห้งนะน้องธิดาแม่เจี๊ยบนะคะขอผู้ค่ะ
วกินกับต้มปลาที่ว่าจืดๆนะอันนั้นอร่อย นะครับชื่นชมชื่นชมนะครับ
มืออันแรงเว้นนี่ค่ะ
อ้าวบอสนุกบอกกับน้องๆครับผม
แรงอันที่นี่นะเขาไปอัน
ก็
งมป่านะคะตอนนี้ก็กำลังจับ
ครับแค่นี้แหละครับ
รางวัลกันเลยว่าไผสิได้ที่หนึ่งเนาะ
เอา ฮะ
พี่
ก็
นายไปสู่ยุสาเมียเด้อ
เข้ากามาบ่ทันเทือนะคะหากก็มาหอดที่นี่เลยก็เลยได้อันโค้กนะ
190 ไร
ขอให้ตัวแทนนะครับส่ง
คะแล้วก็ ขนมคนบาทนะคะนี่แหละ
เลขบัญชีให้กับบอสนกนะครับเพื่อที่จะโอนเงิน
มาสมทบด้วยนะคะเนื่องในฉลองปีใหม่นะคะคุณอะรถแห่มาเลยเด้อ
แบดเบิร์ดแบดเบิร์ดแบดเบิร์ด
และตอนนี้นะครับเราจะ
นี่บรรยากาศคึกคืนมากเลยนะคะมากันเต็มเลยเนาะ
เมื่อประกาศผลแล้วก็แสดงความยินดีกับศิลปินทุกท่านกับน้องๆทุกคนนะครับได้ร่วมสนุกกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอ้าว
นี่ เดี๋ยวก็จะได้ฟอดแล้วรถแห่
ทีนี้ขออนุญาตพี่น้องทางบ้านนะครับเรื่องติดตัดไหลจะน้อยเพราะว่าเขาเสียบปลั๊กไฟจากรถแห่
ป๊า ด คือเป็นตาแสบแท้
เราจะขยับรถแห่ออกไปนิดนึงครับเพื่อที่จะได้สนุกสนานร่วมกันกับ
โอ้ โอ้
รถแห่
ของกินเราวันนี้นะคะนี่กินไปอันรุ่นรางวัลไปเนาะทีเดียวเนาะ
ยังอยู่กันเดี๋ยว ว่า ในโอกาสที่บาขาลายเพิ่นชนะเลิศเมื่อนี้
วันน่ะตำข้าวปุ้น กับอันทอดฮอนดอกลูกชิ้นแล้วก็มะขามหวานนะคะ
ทางหัวหน้าทีมบาขาลายเขามีของแถมให้คณะกรรมการเล็กน้อย
อู้นายอยู่ได้กินหลายแห้ง
มา
นี่
ไม่ยังอ่ะ
บรรยากาศ คึกคืนหลายนะคะนี่กับน้องธิดา
ของแถมยังอีก
กินมะขามไปอันท้ายคลิปไปเพิ่นว่า
เขาจะคืนเขาได้รางวัล 5,000 บาท
โอ
เขาขอรั้บแค่ 2,000
ทำไม
3,000 เขาคืนกรรมการ
โอ้
ขอบคุณอาจารย์ภูศรีวิไลครับขอบคุณน้อง ธิดาลาวด้วยนะครับขอบคุณของฝากปีใหม่ให้กับทีมงานทุกท่านทุกคนนะครับ
โอ้ เย
มา
้
นะครับอาจารย์
จับรถจับรถจับรถ
ยับรถ
โอ้ม่วนแฮง
เอาไว้สักมีโอกาสหน้าพ่อกันไหม
โอ้ย
ทุกขับวันเป็น
สวัสดีปีใหม่วันทุกคนทุกคนเด้อค่ะ
ไม่ได้อันนี้เอามาสู้กันกิน เทียมไรมา เทียมไร มาถอดไฟเลย
โอ้ยบรรยากาศคึกคืนมากเลยอ่ะ โอ้ดีใจจัง <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ขนมมีทุกอย่างเลยมีทุกชนิดเลย
ตัวอะไรอีกแล้ว
ขอหน่อย
เอาลงแค่พอแล้ว
ตะมวนแจกขนมกันน่ารักหลาย โอ้ กอดแล้วบัดนี้
ส่วนเสนอซ้ำซ้ำเอาบงโอน
ขนมก้นบาทนะคะน้องธิดาเอามาฝากนะคะโอ้ บรรยากาศคึกคืนมากเลยค่ะ โอ้เอาพุ่นถอยแล้ว
คือรถมาแล้ว
เอาพุ่นถอยกันรถแห่แล้วค่ะ <laughs> เจอแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตามคำขอนะครับเด้อบัวลอยวันนี้ภู
เจอแล้ว <laughs> นี่นะคะสวัสดีค่ะ นี่น้องนาอายนะคะ เพิ่นตามหาเอื่อย
อะไร
เอื่อยอายอยู่ใส่เนาะ
โค้กแจกกันเลยค่ะแจกกันเลยแจกกันเลย
แจกกันเลยนะคะคนละขวดสองขวด
ขอบคุณอาจารย์ภูศรีวิไลครับวันนี้เอาน้ำโค้กเครื่องดื่ม มาให้น้องๆศิลปินจากหมอลำเสียงหก
เอาต่อละผม
ก่อนครับพร้อมกับหมอลำอลังการโชว์ไปจัดไป
กำลังถามไทยกันเลย
ลูกของที่แจกเดียวอยู่หามือ
ถามเอื่อยได้ลงงมปลาบ่
เราเบิร์ดนะคะวัดบัว ภาษามาทำการแสดงได้ ไม่ได้ผ่านความตลอดกู้เลย
ขอบคุณแม่เจ้าภาพ อันผู้น้อยนิดนะครับ
วัดบัวนะคะเราเบิร์ดแล้วก็สามารถที่จะทำการแสดงได้นะคะ แล้วตีไปเอาละวิ่งเล่นได้เล่นได้
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยไอ้แม่น้อยเนี่ย
นะนะ เยอะขึ้นเยอะขึ้นไหลเยอะขึ้น
โอ้มาหลายแต่เนาะขอบคุณแม่น้อมนะครับน้อมขาลาย แม่น้อมบอก
แม่น้อม เยอะแยะเยอะขึ้น160อีบีอีหาไรใส่นึง
เอาไปต่ออาจารย์
จะได้ผู้บ่าวจะได้ถิ่มพักบอลลูกเลยเนาะ ไปเล่นเอา เหยียบเขา
ขอบคุณแม่หนอมนะครับ ไอ้หนอมกินแกงแรงจนแก้มแดงละเด็กน้องเอ็นน้องเป็นดอกแถวนาบอกเคยทางผู้อื่นเห็น เป็นลาเต้นงูงูเวทีอ่อนมาลำดนตรีว่ายังมีเพลงสู ทั้งที่รู้ สักโลบอกให้โตพอ แต่หัวแต่มันรำ ไม่รู้จะหักอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวกับรักพวกเขา สุดใจ บอกว่าบอกกับเสียงไฟลายไอ้จึงขอใจความเป็นมาคนดี ปีสองคนมีคนสักบางที ปีสองคนมีคนสักบางทีเขาดำมานั่งฟังลำ พยายามบนมานั่งฟังลำไอ้ยา หัว เรียกบนอยู่ในใจบอก เรียกบนอยู่ในใจบอก ก็เป็นแฟนเสียงลีเป็นแฟนพี่ไอ้พระเพื่อ เอาบัดนี้เพื่อเป็นการว่าหลายสายเงาพี่น้องเอ๋ย สิได้พอกับนักร้องเหียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสปป.ลาว ให้พี่น้องพอกับน้องธิดาลาวมวนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็เอาคนเล่าเถอะมา
สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรนี่ นก
นอนหลับไปก็ยังเพ้อ ละเมอหา เป็นบ้า ละย้อนว่ามันเป็นห่วง หาเขาหลายแท้แท้ คิดถึงอายจนว่าฝัน ละคือมีแนวบีบคั้น เริ่มมีรักแสนหนักใจ ฮ้อนพ่อปานมีไฟมาแผ่เผา ให้ฮักโอ้
ฝากเด็กน้อยสาวจากอำเภอ จากประเทศลาวทางใต้เด้อ น้องธิดาลาวคนสวยค่ะ
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสังสัง ลืมล้างหน้าสีฟัน รักรักรักเขาจนหมด ต้องระทดน้องจาบัน รักแต่เธอคนเดียวถูกมัดเดียวสำคัญทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง อยากเพียงให้ฟังเขาว่า ที่นางเคียงคู่น้อง ไปไล่ไกลด้วยกันจนสาวอันแดงแดงน้องยังแกงเดินไว้ หลับคืนนั้นฝันประหลาด ดีกว่าตาที่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนละทีสอดแจงฟ้าคืนนี้ตามาฝันหลายหลายฝันใหญ่มาเศร้าฝันว่าเจ้าเดียวหาเพียงตั้งมันเป็นอย่างสร้างฝันเอาหายหรือที่จังสร้างน้องไอ้มองสาวทุ่มบัดทงฝันว่าลงเขาหลายแท้แท้จึงบอกจำบ่เที่ยงน้องเพียงคนเคยเคยคู่ขันบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่
เอามวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ เสียแรงพี่น้องไม่รอ
เสียแรงที่น้องนิ้วรอพอสิวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องหมอนหมอนข้างบางเชย แต่นี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือข้างทางหัวใจร้อยด่างโศกเศร้าโศกา คนต่ำน้อยวาสนา คนต่ำน้อยวาสนาแม่ผู้ไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวทางคนเกิดในแม่ แฟนเจ้าเป็นยังไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ ขอให้เจ้ายังเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวง แม่ผู้ชายทุกรายจะคุณที่โต มาขอแล้วก็เป็นแนวใหม่มาขอแล้วก็เป็นแนวใหม่ อยากตั้งใจให้มันเป็นจริงๆก็ต้มเก่งหลายต้มแล้ววันอายท่านว่าสงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมันเหลือให้ตั้งท่ามันไอ้ดินและฟ้าพอแล้วไม่เฉย ผู้ถูกเยยมันไม่เอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สุขอ ก็ยัง
น้องสกายมาพบเพื่อนที่เดิมนะคะน้องสกายเด้อ มีคนลากไป
เที่ยวบางน้ำก็ได้แว ไม่จับมือไม่ไม่นา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แท้ พอเช้าแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งฟังแล้วผู้ชายทุกรายเจ้าจะสู่ขอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่จากตั้งใจให้มันเป็นจริงๆคนต้มเก่งหลายต้มโลกมันอายท่านว่าสงสารต้องให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า อันว่าเอาสาวมาขอมามันจะให้ฟังความมันหลายดินหลายฟ้าพอแล้วมันเฉยพูดถูกเยยมันไม่เอาเหลือจังเสียแรงรอ ได้สุขขอ ก็ยังได้
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ น้องสกายมาหาเพื่อนหน้าเวทีด้วยนะครับน้องสกายนะ
น้ำตาหลุดปวดคอเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจน้องเพียงไม่ที่เธอไม่นานก็เริ่มก็ได้ให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสด เห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหยดบนที่นอนเปลือกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันทำเรือไทยสุดห้องร้องไห้ในห้อง เป็นอาทิตย์เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามน้ำลายยิ่งรินอาทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มดวงน้ำตาไหลพังเต็มหัวว่าเขาว่าสวยเท่านั้นเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเสือคือกันผู้หญิงตามว่าพี่มองบนทุนโตจำคนรักตัวเข้าไว้จ่อยก็จะแล้วจำคนก็เก่งคนเขาอยากเก่งในหุ่นคนที่ เจ้าต้องเป็นคนที่คงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ดวงไฟตามที่ไฟยังลอยว่าถ้าไม่รักหรือชังก็จะค พี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอน ตรงนั่งทนเอาไว้ ตรงนั่งทนเอาไว้ รักไอ้น้องก็บอกว่าผู้ชายเจ้าใจมันใจมันรักแต่อายขอรักมาจริงยิ่งแค่เดียวบอกเลยแค่น้องตั้งแต่นั้นมันคือตัวที่นักขอร้องที่ยืดไว้แค่เขาคนเอาตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตว์น้ำตาไหลในบ้านสูงเต็มห้องพี่น้องแก้มนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า เจอคนอื่นคนนี้คงลืม จะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากสายตาที่ไปล่องลอยฝากความหวังรักที่ฉันก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนเอาแต่น้อง นั่งทนเอาไว้จ้านั่งทนเอาไว้รักไอ้นั่งก็บอกว่าผู้ชายเจ้าใจมันกันมันรักแต่อายก็รักความจริงยิ่งแค่เดียวบอกเลยแค่น้องตั้งแต่นั้นมันคือตัวที่นักก็ร้องที่ยืดไว้แค่เขาน้องตกลงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตว์น้ำตาไหลในวันสุมือเต็มห้องที่น้องแก้มนอนองหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า
เสียงตบมือค่ะ สวดๆค่ะ เอา ให้เรา แนะนำตัวกับพี่น้องดู
สวัสดีค่ะ น้องธิดาลาวศรีวิไลอายุ 11 ปีมาจากค่ายพ่อปู่ศรีวิไลค่ะ
โอ้ลูกพ่อผู้ศรีวิไล นะครับผมเป็นตอนซ่อนมากอีลาเป็นคนบ้านไหนลูก
บ้านพ่อยานางค่ะ
เว้า ภาษาไอ้ทางสำเนียงทางสปปลาวเอาไว้พี่น้องฟังดูลูก
สบายดี
เออ ซื้อเจ้ามีชื่อจริงมาจากไหน
ไพลินสุขสวัสดิ์
ไพลินสุขสวัสดิ์
โดย
โดยสำบายดีแม่นบ่
แม่จ้า
เออสำบายดี สวัสดีปีใหม่พี่น้องน้ำเลยลูก
สบายดีปีใหม่เด้อ
สบายดีปีใหม่จ้า มาอีหลาธิดาเล่าลูกพ่อพูดได้พี่น้องเออ พี่น้องครับเมตตาน้องอายสกุณาพรครับเมตตาน้องธิดาเล่าอีกจากผู้หนึ่งน้ำแน่นะครับผม ลูกพ่อผู้ศรีวิไลนะครับเอียงก็จ้า
พี่น้องก็มาแต่ฝั่งลาว
โอ้ย แล้วบางหนาคนมาตะปล่อยเปรต โอเคขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่จากน้อง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ไม่บอกไทยกับเป็นเนาะลูกสาวเอาอีหลาบอกกันไว้โอกาสหน้าครับขอบคุณหลายๆขอบคุณทางพ่อภูด้วยนะครับขอบคุณนะครับเครื่องดื่มแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วม กิจกรรมในวันนี้กับพวกเราเสียงวิหคครับฮักพ่อผู้ฮักอีหลาธิดาลาวด้วยลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะนุกะขอขอบคุณย่านุพ่อนุแล้วก็พี่อายลุงใหญ่แล้วก็อาจารย์นักดนตรีนำเด้อค่ะแล้วก็ทีมงานหมอลำอลังการโชว์เสียงวิหคค่ะ ที่ให้โอกาสน้องธิดาลาวได้มาขึ้นเวทีฝากชื่อฝากเสียงค่ะขอบคุณค่ะ
จะปีแล้วจะปีแล้วจะปีแล้ว
11 ปีแล้วค่ะ
11 ปีแล้วโอ้ยมันจะ11 ปีพี่น้องครับเอาโดยเนาะพอกันไหมเนาะอีหลาเนาะ
โดย
โดย
สวัสดีค่ะ
เอามาบัดนี้ ธิดาเล่าลองแล้วแล้วเอาให้ธิดาไทยลองบัดนี้
ขอบอกขอบใจอีน้อยเด้อ
เฮ้ย
เจ้าของน่ะที่ดาวานอนอยู่ซื่อๆ
อย่ามาว่านอนกับว่านอนอีบักแตงที่ไม่ใช่ครับแขก
มันนี่เป็นเกียรติหลาย
ครับ
นะครับขอบคุณบอดก